ฝันเห็นโกศใส่กระดูก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ท่านต้องจัดการนะครับ หรือว่าท่านเองนะครับอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพราะว่าท่านมีความคิดว่าปัญหาที่เจอนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับท่านนะครับ เรียกว่าหนักหนาเอาการเลยนะครับ แต่ว่าท่านเองก็จะ ไม่อยากจะถอดใจนะครับ สามารถ สู้นะครับ ดึงพลังดึงศักยภาพของตัวเองไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ ถึงแม้อุปสรรคนั้นๆจะรออยู่อย่างมากมายนะครับ ท่านก็ไม่สนใจ ท่านก็จะลุยไปได้เต็มที่นะครับ หากท่านนะครับมีกำลังใจแล้วก็มีความพยายามมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ดีกว่าที่ท่านคาดคิดไว้อีกนะครับ แล้วก็ดีกว่าคนอื่นด้วย ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ เรื่องวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะ ลดน้อยถอยลงนะครับ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ท่านทุกอย่างครับก็จะเริ่มฟื้นตัวนะครับ จากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ หรือช่วงนี้ท่านก็จะเริ่มยอมรับความจริงกับสิ่งต่างๆมากขึ้นในชีวิตนะครับ แล้วก็ท่านก็อาจจะรู้สึกปล่อยวาง ไม่ค่อยใส่ใจกับคนรอบข้างมากนักนะครับ ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับท่านด้วยนะครับ ท่านเองนะครับอาจจะมีการติดต่อประสานงานกับชาวต่างถิ่นต่างแดนนะครับ หากก่อนหน้านี้นะครับท่านมีความขัดแย้งนะครับ หรือว่าการไม่ลงรอยกันนะครับ กับเพื่อนร่วมงานก็เป็นแนวโน้มว่านะครับ ปัญหาต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ อย่าง อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้อาจจะนิ่งๆเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีความก้าวหน้า อย่างใจท่านต้องการนัก ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกทะเยอทะยานนะครับอยากจะประสบความสำเร็จหรือก้าวไปสู่จุดที่ท่านคิดว่าทุกท่านมีความมั่นคงแล้วนะครับท่านเองนะครับในช่วงนี้ก็จะมองอะไรที่นะครับจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับบางครั้งนะครับก็อาจจะ มองในเรื่องวัตถุจนเกินไปนะครับทำให้รู้สึกคนรอบข้างอาจจะดูแล้วว่าท่าน ไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจเท่าไหร่นักนะครับควรระวังเรื่องความโลภหรือว่าความที่เราเห็นแก่ได้มากเกินไปนิดนึงฮะก็ทำให้บางครั้งเนี่ยคนอื่นเขาก็จะไม่โอเคกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเพื่อเราจะสามารถ ขอความช่วยเหลือเขาในอนาคตได้นะครับในเรื่องความรักนะครับหาก รักใครชอบใครอยู่คงต้องมาชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับว่า ในตรงนี้นะครับท่านเหมาะสมกับเขาหรือเปล่านะครับ ตรง <coughs> นี้ก็จะมีการ มาเปรียบเทียบว่าการที่จะคบกันต่อจะเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ท่านเองก็คงต้องนะครับลองนะครับ วัดดูนะครับหรือว่าลองเสี่ยงดูนะครับเพื่อให้ได้คนที่ท่านรักมาเป็นคู่ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านจะรู้สึกสบายๆนะครับมีงานปาร์ตี้มีการผ่อนคลายมี การสนุกสนานนะแล้วก็ จะกลับมานะครับมีพลังในการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็ปัญหาเหล่านั้นก็จะได้แก้ไขคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับเพียงแต่นะครับสิ่งต่างๆเวลาท่านทำขอให้รอบคอบนะครับในการตัดสินใจในการ ทำสิ่งต่างๆนะครับขอให้รอบคอบในช่วงนี้นะครับการเงินก็จะไม่ขัดสนนะครับมีให้ใช้จ่ายสบายๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะครับในการคบหาสมาคมการซื้อของมีค่านะครับก็อาจจะทำให้ท่านนะครับมีปัญหาทางการเงินได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เรื่องการงานนะครับก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับก็จะนิ่งๆนะครับเพราะบรรยากาศก็จะเป็นเรื่องการสร้างนะครับสัมพันธภาพนะครับหรือว่าสร้างมิตรไมตรีกับเพื่อนร่วมงานซะมากกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับการ ผูกมิตรนะครับในในคนในกับคนที่ทำงานด้วยนะครับในเรื่องของความรักนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่สดชื่นสมหวังนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสนุกสนานกับคนรักนะครับหาก คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเป็นโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักกับคนที่ถูกใจนะครับแล้วก็ทำให้เราถูกใจด้วยทำให้เราสุขใจด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขเจ็ด หมายเลขหก หมายเลขสิบสี่ และหมายเลขสามทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด และหมายเลขสิบสี่